น้อง อีกหนึ่ง
พอแล้วป้า
หน้านายเนี่ย ก็เหมือนอานายเหมือนกันนะ ทำไมอ่ะ ทำไมผู้ชายบ้านเนี้ย ถึงไม่มีใครรักฉันเลยอะ
ผม
ฉันชอบคุณมากเลยอะคุณเจ้า แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับฉันอะ ทำไมเขาไม่ชอบฉันบ้างอะฉันผิดอะไรอะฉันไม่ดีตรงไหนอะ ตอบฉันมาสิ ฉันชอบเขามากจริงๆอะ